หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเพื่อนำไปประดิษฐานณลานปฏิบัติธรรมลานธรรมสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดณอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ในพิธีเททองหล่อส่วนองค์ประกอบหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั้น ได้ดำเนินการในการประกอบพิธีเททอง ส่วนองค์ประกอบ ของหลวงปู่ทวดนั้นได้ประกอบพิธีเมื่อ วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ในการหล่อส่วนเศียรของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด 2565 ในวาระที่ 3 พุธที่ 3 สิงหาคม 2565 และวันนี้ตรงกับไร่ขิงพระรามหลวงจังหวัดนครปฐมนะครับพระเดชพระคุณพระราชวรปาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเจ้าวาดวัดหนองหอยพร้อมด้วยพระเถรานุเถระนอกจากนั้นยังได้รับเมตตาจากพระคณาจารย์พระมหาเถราจารย์นั่งอธิษฐานจิตไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิโสพล ท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์นะครับวัดประดู่เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านพระครู ประถมวราจารย์หลวงพ่ออวยพรแห่งวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมท่านพระครูยติธรรมานุยุตหลวงพ่อแป๊ะนะครับแห่งวัดสว่างอารมณ์แคแถว จังหวัดนครปฐมและท่านพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐเจ้าวาดวัดจุฬามณีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งได้ เมตตาทุกวาระและก็วันนี้ก็ได้ เมตตาในการนั่งอธิษฐานจิต ในพิธี เททองหล่อส่วนองค์ประกอบในวาระที่ 5 ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายของการประกอบพิธีในการในครั้งนี้ดวงเสาเข็มเมื่อวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 พร้อมด้วยได้มีการปลูกต้นไม้ปรับภูมิทัศน์นะครับในบริเวณต่างๆซึ่งขณะนี้นั้นได้มีการดำเนินการก่อสร้างฐาน อันเป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับดำเนินการก่อสร้างฐานพร้อมด้วยปรับภูมิทัศน์โดยรอบในเบื้องต้นดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอในการประกอบส่วนองค์ประกอบหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับขึ้นประดิษฐานในการในครั้งนี้ด้วย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับขั้นตอนพิธีการนั้นเมื่อพิธีการพร้อม นะซึ่งจะได้เข้าสู่ขั้นตอนพิธีการในการกราบอาราธนาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีให้ศีลและอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์โดยลำดับ เมื่อพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจริญชมคาถาจบเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้เรียนเชิญท่านสาธุชนท่านผู้มีเกียรตินะครับประกอบพิธีพระสงฆ์เจริญบท พระพุทธมนต์ มงคลสูตรคุณของคุณแม่ สำรองเอี่ยมสะอาดนะในการในครั้งนี้เช่นเดียวกันและก็ได้รับเกียรติจาก คุณ วิชัยปั้นงามนะครับพร้อมด้วย ญาติสนิทมิตรสหายในการประกอบพิธีทุกวาระของท่านดร.เสมอยิ้วงามปรมาจารย์ แฟนพันธุ์แท้ นะครับเซียนพระ ครับเชิญญาติโยมทุกท่านเลยนะครับท่านสาธุชนทุกท่านเลยนะครับ คนละชิ้นส่วนชิ้นส่วนคนละชิ้นได้ชิ้นส่วนที่จะได้ประกอบพิธีในการ จอด วางบนแผ่นทอง ที่ท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทั้งหลายหลายท่านได้ จัดเตรียมมาหรือว่าประธานองค์ออกได้จัดเตรียมไว้ให้ท่านได้เป็นผู้มีส่วนร่วมแล้วนะครับเชิญครับเลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับอย่าเสียครับขออนุญาตกลับไปนั่งที่เดิมนะครับ โยมครับขออนุญาตกลับไปนั่งที่เดิมนะครับครูออน เจ๊หมวยไปนั่งที่ ท่านปิชาระวังโดน อย่าให้โดนนะครับร้อนนะครับร้อนนะครับ
ไปกระบวย
กระบวยนี้กระบวยนี้ครับผม
เดี๋ยวขอทางให้พระเข้าหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ทีนึงก่อนครับมาครับหลวงพี่นิมนต์ครับเชิญครับหลวงพี่บัส สาธุครับสาธุนะ ป๊อกเชิญครับ ครับ จันเป้เชิญครับจันเป้ เชิญครับเชิญครับ
ท้องฟ้าบรรยากาศที่ รับรู้รับทราบ ร่วม อนุโมทนา ท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ท้องฟ้า มีพระอาทิตย์ทรงกลดร่วมอนุโมทนา ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้มีส่วนร่วม ในการประกอบพิธีเททองหล่อหลวงปู่ทวดในวาระ พิเศษที่ผ่านมา ถือว่าวันนี้ก็บรรยากาศท้องฟ้าเปิดโล่งเลยนะครับ อนุโมทนา ครับตอนนี้นำชิ้นส่วนแผ่นทองออกเรียบร้อยแล้วเชิญกลับมานั่งที่หน้าตักทองเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เข้าสู่ขั้นตอนพิธี ก่อนจะปฏิบัติพิธีนั้นขออนุญาตนำเรียนท่านที่เคารพได้รับทราบนะครับเมื่อถึงขั้นตอนพิธีการนั้น ก็จะได้ ร่วมกันในการปฏิบัติ โดย ท่านเจ้าภาพนะครับท่านประธานก็จะได้ในการ ที่หน้าโต๊ะบูชาก็คือเครื่องใส่ สำรวจ ปั้นงามนะครับประธาน
ก่อนหนูหน่อยครับพี่
มีศรัทธาในการ
ระวังร้อนนะครับลงไปร้อนนะครับ
ลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณสมเด็จนะครับได้ รูปนี้ที่โต๊ะหมู่บูชา หลังจากนั้นในช่วงที่พระสงฆ์นะครับที่หน้า พระสงฆ์โดยเฉพาะพระสงฆ์ท่านเจ้าของ มานา ที่ครับนะครับ ใน ที่ หน้า พระสงฆ์ นอกจากนั้น มีการ
ว่าไม่มีใครถอดสร้อยทองมาเลย
เชิญท่านสาธุชนทุกท่านพนมมือน้อมจิตน้อมใจ บูชาพระรัตนตรัยนะครับ นะสห ปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังเวรมณีสิกขาปะทัง
มาทิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาติยามิ
มุสาวาทาเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยา
ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขา
มังคะลัง วิปัตติปฏิภาหายะวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขระเอ ภุมมาจายันตุเทวาชลาหิวระวัจนัง สาทโวเมสุนันตาโลอะยัมภะคัน ตา ธัม
นะโมตัสสะภะคะวะโต สั สัมมา สัมพุทธัสสัมพุทธัง มิทุติยัมปิธัมมังสรณัง
ขอเรียนเชิญคุณ
ธัมมังสรณังคัจฉามิตติ อุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเรนะนะมามิทังนมการานุภาเวนะหันตวะนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสลเทติโนนะโมโอมัตยารัตถาสรัตนาตยาสสันมิเตจะวานเสวนาจะปา
ท่านพลตำรวจเอกปรีชาและคุณ และขอเรียนเชิญ
จะเสวนาปุชาจะปุชนียานะเอตัมมังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสนาสังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานัสสะพัทธมปราชิตาเกสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทังปเนตังยถาจกาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติอิทัมปิมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิทัมปิธัมเมรัตนิโหนติเตภาทินายาสุขตัสสะสาวกัง
หิเตปัตติปัตตาอมตังวิไคหลัตถามุทาเนพุติงพุญชมาน อิธรรมปิสังเครัตนังปณีต เอเตนะสาเจ
อิทัมมาหุติติจานุปคัมมสีลวา
มาแล้วลุง เนี่ยซื้อเลย เอาไหม ก็ดีนะละลายสวย85 85 85 ต้องลองดู
ท่านทั้งหลายได้รวมจิตเป็นหนึ่งเดียว เพื่อหล่อหลอมเป็นองค์คุณสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หน วันนี้อาจารย์ป๋องได้นำวัตถุมงคลของหลวง ครับ ที่เหลือขอเชิญคณะทำงาน ประจำสำนักเลขาธิการมาแต่ละเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ถวาย เรียนเชิญพลตำรวจเอกปรีชาคุณสิริการ เจริญสหายานนท์นะครับถวายไทย
ข้างล่างด้วยเลยครับ
เสร็จแล้วจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญถวาย เชิญครับยก ขึ้นประเคนนะครับ สาธุ ครับถวายเสร็จแล้วเชิญกลับที่นั่งนะครับ
เตติสาคราสัพเพปุเรตุสังกปา ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวัตวันวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลัง
เชิญเดินเวียนขวานะครับ
โอ ติสุนันตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจะสุยิตัง
เชิญนะครับท่านใดมีพานเข้าตอกดอกไม้เชิญครับ เดินเวียนขวาทักษิณาวัตรนะครับ ก็แท่นหล่อ
ติวัตโนเอวังภวันวิชโยโห หิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปะวิโภคะเว
ก็หล่อส่วนองค์ประกอบ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ท่านสาธุชนท่านผู้เกียรติที่เคารพได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในวาระที่ 5 ในวันนี้ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายของการประกอบพิธีเททองนะครับณโรงหล่อธรรมไทยแห่งนี้ครับ ในที่ดินของคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาดที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี และเป็นลานปฏิบัติธรรมลานธรรมให้ชื่อว่าลานธรรมสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูประมาจารย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นการบูชาคุณของคุณแม่สำรองซึ่งท่านเจ้าพระคุณ ครับกราบขอบพระคุณในเมตตาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัตนโสพล เจ้าวาด
ต้องปั่นยากีป่ะครับ ยังไม่เคยได้ เป็นคนมองอะไรครับ เป็นคนทำสายตาไม่น่ารัก ใส่ชนทำหนักทำตา ใหญ่
ขอให้ร่มเย็นเดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยว